สวนกล้วยของยาย เมื่อความรักจากไป แต่ความดีไม่เคยตาย สองตาและยายใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ด้วยกันในสวนกล้วยเล็กๆชานหมู่บ้าน สวนนี้ไม่ใหญ่ไม่มีรั้วสวย ไม่มีป้ายชื่อ แต่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและความรัก ทั้งสองไม่มีลูก ไม่มีทรัพย์สินมากมาย มีเพียงกันและกัน กับกล้วยที่ปลูกไว้พอเลี้ยงชีพ ทุกเช้าตาจะหาบน้ำ ยายจะตัดหญ้า ตาเป็นคนเงียบยายเป็นคนพูดน้อย แต่ความเงียบนั้นไม่เคยว่างเปล่า เพราะเต็มไปด้วยความเข้าใจ กล้วยในสวนไม่เคยงามที่สุด แต่ก็ไม่เคยขาดผล เหมือนชีวิตของทั้งสองที่ไม่ฟุ่มเฟือย แต่ไม่เคยอด เมื่อมีกล้วยสุก ยายมักเลือกหวีที่สวยที่สุด ใส่กระบุง เดินไปถวายพระที่วัด ตาไม่เคยถามว่า เอาไปขายดีกว่าไหม เขาเพียงยิ้มและพูดว่า ของที่ให้ด้วยใจไม่เคยจนลง วันหนึ่ง ตาล้มป่วยลงอย่างเงียบๆ ไม่กี่วันหลังจากนั้น ตาก็จากโลกนี้ไป สวนกล้วยยังอยู่เหมือนเดิม แต่เสียงไอเสียงเดิน เสียงหัวเราะเบาๆของตา หายไป เหลือเพียงยายกับความเงียบที่หนักกว่าทุกวัน ยายยังตื่นเช้าเหมือนเดิม ยังเดินเข้าสวนกล้วย แต่วันนี้ไม่มีใครเรียกชื่อ ไม่มีใครช่วยหาบน้ำ หลายคนคิดว่ายายจะท้อจะเลิกทำสวน แต่ยายกลับทำสวนต่อ ไม่ใช่เพราะกล้วย แต่เพราะความทรงจำ ยายบอกกับตัวเองว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจความดีต้องไม่หยุด ตั้งแต่นั้นมา ยายเริ่มนั่งสมาธิที่บ้าน ใต้ต้นกล้วยต้นเดิม ที่ตาเคยนั่งพัก ยายไม่ได้ขออะไรจากฟ้า ไม่ขอให้ตากลับมา ไม่ขอให้ชีวิตดีขึ้น ยายเพียงนั่งดูใจ ดูความคิด ดูความเหงาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป กล้วยยังถูกนำไปถวายเหมือนเดิม แม้จะเหลือน้อยกว่าเดิม แต่ใจของยายกลับมากกว่าเดิม วันหนึ่งมีคนถามยายว่า อยู่คนเดียวไม่เหงาหรือ ยายยิ้มบางๆแล้วตอบว่า เหงาเป็นเรื่องของใจ แต่ถ้าใจรู้จักอยู่กับปัจจุบัน ความเหงาก็แค่ผู้มาเยือน สวนกล้วยเล็กๆแห่งนี้ จึงไม่ใช่แค่ที่ปลูกกล้วย แต่เป็นที่ปลูกเมตตา ปลูกสติ และปลูกความเข้าใจในชีวิต ความตายพรากคนที่เรารักไปได้ แต่ไม่อาจพรากความดี ที่เราทำไว้ในใจเราได้ เพราะความดีนั้นจะอยู่กับเราทุกลมหายใจ